สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูเบนอีกแล้วนะคะ เอ๊ะเด็กๆช่วยคุณครูเบนสังเกตสิคะว่าคุณครูเบนเอาอะไรมาด้วยนะ ใช่แล้วค่ะซูชินั่นเอง แล้ววันนี้นะคะ คุณครูเบนก็จะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมศิลปะเกี่ยวกับนิกิริซูชิแล้วก็โอชิซูชิค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วหยิบอุปกรณ์ชุดนี้ขึ้นมาเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกิจกรรมกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับนิกิริซูชิและโอชิซูชิกันนั้น เราไปทำความรู้จักเขากันก่อนดีกว่าค่ะเด็กๆ มากันที่ซูชิประเภทแรกค่ะเด็กๆ นิกิริซูชิ เด็กๆเคยเห็นซูชิหน้าตาแบบนี้กันหรือเปล่าเอ่ย นิกิริซูชินะคะ คือซูชิที่ทำจากข้าว ผสมกับน้ำส้มสายชู ปั้นเป็นก้อนรี ด้านบนมักจะวางด้วยเนื้อปลา กุ้ง ไข่หวาน หรือเนื้อสัตว์อื่นๆ ค่ะเด็กๆ ซึ่งสามารถใส่วาซาบิไว้ด้านใน เพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับประทานค่ะเด็กๆ เอ๊ะแล้วเด็กๆทราบหรือไม่คะว่าทำไมเขาจึงมีชื่อเรียกว่านิกิรินะ นั่นก็เพราะว่านิกิริแปลว่ากำหรือปั้นนั่นเองค่ะเด็กๆ หัวใจของซูชิชนิดนี้จึงอยู่ที่การปั้นนั่นเองค่ะ ซึ่งระหว่างการปั้นข้าว เราจะต้องใส่แรงปั้นให้พอดี และใช้เวลากับการปั้นให้เหมาะสม เนื่องจากถ้าเด็กๆปั้นนานเกินไป อาจจะทำให้อุณหภูมิที่มือถ่ายโอนไปยังข้าวทำให้ข้าวมีความอุ่นขึ้น และเมื่อนำปลาไปวางบนข้าว อาจจะทำให้ปลาเสียรสชาติค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ กว่าจะได้นิกิริซูชิเนี่ยไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับซูชิประเภทถัดไปกันดีกว่าค่ะ โอชิซูชิ เอ๊ะเด็กๆเคยเห็นซูชิหน้าตาแบบนี้หรือเปล่าเอ่ย เอ๊ะเด็กๆทราบหรือไม่คะว่าทำไมซูชิประเภทนี้จึงมีชื่อว่าโอชิซูชินะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ชื่อของเขาเกี่ยวกับกรรมวิธีการทำนั่นเองค่ะ เพราะโอชิแปลว่ากดหรืออัดค่ะ ซึ่งวิธีการทำโอชิซูชิก็คือ การนำข้าวไปผสมกับน้ำส้มสายชูค่ะ จากนั้นนำข้าวนะคะ ใส่ลงในกล่องทรงสี่เหลี่ยมค่ะเด็กๆ วางเนื้อปลาด้านบน และกดให้แน่นนะคะ ให้เนื้อปลาและข้าวติดกันค่ะ และเมื่อข้าวกับเนื้อปลานะคะ ถูกบรรจุลงในทรงกล่องสี่เหลี่ยมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการหั่นซูชิค่ะเด็กๆ ให้มีขนาดที่พอดีคำเพื่อจะได้สะดวกต่อการรับประทานค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ นิกิริซูชิและโอชิซูชิ น่ารับประทานมากๆเลยใช่ไหมคะ ต่อไปเราไปลงมือประดิษฐ์นิกิริซูชิและโอชิซูชิกันเลยดีกว่าค่ะ เรามาเริ่มกันที่นิกิริซูชิค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆนำปลายกระดาษสีขาวนะคะ มาติดกันตามคลิปวิดีโอเลยค่ะ จากนั้นติดลงด้วยกาวนะคะ ทากาวบางๆที่ปลายด้านใดด้านหนึ่งค่ะ จากนั้นนำปลายอีกด้านมาประกบกันค่ะเด็กๆ ใช้มือทั้งสองข้างกดไว้สักครู่นะคะ เพื่อให้กระดาษติดกันยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เด็กๆพับลงตามคลิปวิดีโอเลยค่ะ เพื่อให้เกิดรูปทรงวงรีนะคะ ในส่วนของข้าวปั้นเสร็จแล้วล่ะค่ะ ขั้นตอนต่อไปเรามาเตรียมในส่วนของเนื้อสัตว์กันต่อค่ะเด็กๆนำในส่วนของข้าวนะคะ มาวางทับกับกระดาษสีแดงค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เด็กๆวาดทาบลงไปค่ะ และวาดเส้นขอบที่เกินกับเส้นที่เด็กๆทาบไปเมื่อสักครู่นะคะ ให้ใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงค่ะ จากนั้นใช้กรรไกรนะคะ ตัดที่เส้นขอบนอกค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆได้รูปร่างเหมือนกับของคุณครูแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเป็นการระบายสีเพื่อตกแต่งค่ะ เราจะเห็นว่าที่เนื้อปลานะคะ จะมีลายเส้นของไขมันอยู่ค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆเลือกใช้สีไข่นะคะ เพราะมีสีที่คล้ายคลึงกับของจริงมากค่ะ ขีดลงไปนะคะ ตามคลิปวิดีโอเลยค่ะเด็กๆ ขั้นตอนถัดมานะคะ เราจะนำชิ้นส่วนทั้งสองชิ้นส่วนมาติดกันค่ะ โดยใช้กาวค่ะ ให้เด็กๆทำตามคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ ทากาวบางๆค่ะ จากนั้นให้เด็กๆนะคะพลิกในส่วนของลายเนื้อปลาที่เราวาดลงไปลงนะคะหงายอีกด้านหนึ่งขึ้น และนำในส่วนของข้าวไปติดลงบนกระดาษค่ะ เสร็จแล้วล่ะค่ะ นิกิริซูชิไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปเราไปทำโอชิซูชิกันต่อดีกว่าค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆพับปลายกระดาษสีขาวนะคะ เข้าไปนิดนึงค่ะตามคลิปวิดีโอเลย จากนั้นต้องคลี่ออกนะคะเด็กๆ และนำปลายทั้งสองด้านนะคะ มาจรดกันและพับเพื่อให้เกิดรอยตรงกลางค่ะ และทำแบบนี้อีกหนึ่งรอบค่ะเด็กๆ ทำตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ ใช้นิ้วมือรีดหรือกดนะคะ เพื่อให้รอยชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ เด็กๆจะเห็นว่ามีทั้งหมด 4 รอยค่ะ จากนั้นเราจะนำปลายกระดาษทั้งสองด้านนะคะ มาประกบกันให้มีลักษณะเหมือนกับกล่องสี่เหลี่ยมค่ะเด็กๆ โดยทากาวที่ด้านใดด้านหนึ่งค่ะ จากนั้นก็ขึ้นทรงให้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมได้เลยค่ะ เสร็จแล้วล่ะค่ะในส่วนข้าว ขั้นตอนถัดไปนะคะ เราจะมาทำในส่วนของเนื้อสัตว์กันค่ะเด็กๆ คุณครูเบนเลือกใช้สีส้มนะคะ เพราะว่ามีสีใกล้เคียงกับปลาแซลมอนนั่นเองค่ะ วางในส่วนของข้าวลงไปค่ะเด็กๆ จากนั้นก็ทาบนะคะ เพื่อกำหนดเส้นกรอบนะคะ จากนั้นครูเบนนะคะ ก็วาดเส้นกรอบซ้อนลงไปนะคะ ให้มีขนาดใหญ่กว่าเดิมค่ะ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดตามเส้นกรอบได้เลยค่ะ และเมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้สีตกแต่งลวดลายเหมือนเดิมค่ะ และสีที่คุณครูเลือกมาตกแต่งนะคะ ก็คือสีไข่ค่ะ เพราะเป็นสีที่มีความใกล้เคียงกับสีจริงเลยค่ะเด็กๆ เมื่อตกแต่งเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆ เราจะนำในส่วนของข้าวมาติดกับเนื้อปลาค่ะ ทากาวบางๆเหมือนเดิมค่ะ ที่บริเวณขอบของข้าวนะคะ จากนั้นนำเนื้อแซลมอนค่ะมาแปะลงไป คว่ำลงนะคะ และกดให้เขาติดกันมากยิ่งขึ้นค่ะเด็กๆ เสร็จแล้วแหละค่ะ นิกิริซูชิและโอชิซูชิของคุณครูเบน เป็นยังไงคะเด็กๆ น่าทานไหมเอ่ย
เย้ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมศิลปะในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ และสำหรับกิจกรรมหน้าจะเป็นอะไรนั้นคุณครูเบนฝากเด็กๆติดตามด้วยนะคะ วันนี้คุณครูเบนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ